สามจังหวัดเพื่อให้ขับเขาออกหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะ อันนี้มันใส่ร้ายป้ายสีนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เลยนะ กูจะบอกให้กูฟ้องได้เลยนะอันเนี้ย เพราะเขาเอ่ยชื่อกูชื่อกูชัดเจนหมายถึงกูชัดเจน แล้วกล่าวหาว่ากูเนี่ยไปร้องกับสำนักพุทธ แล้วกล่าวหาว่ากูเนี่ยไปให้สำนักพุทธกดดันพระ ในจังหวัดต่างๆเพื่อให้กดดันกดดันเขาให้ไล่เขาออกจากพื้นที่ อันนี้คือข้อมูลอันเป็นเท็จเลยนะ เอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ กูงงมากเลยทำทำไมอ่ะ แล้วมีการมาท้าต่อยท้าตีกับกูว่าตัวต่อตัวไหมเบียร์ เออ
เรื่องพระ
พระมาท้ากูต่อยเนี่ยนะ เฮ้ย มันอะไรอ่ะตัวเองยังปฏิบัติแบบนั้นนะยังคิดว่าตัวเองยังเป็นพระที่ปกติเป็นพระที่ดีอีกเหรอ เข้าใจหรือยังว่าสิ่งที่กูพูดเนี่ยกูไม่ได้ทำลายคณะสงฆ์ แต่กูต้องการชี้ให้เห็นว่าพระสงฆ์ที่ดีเป็นยังไงพระสงฆ์ที่ไม่ดีเป็นยังไงกูกำลังชี้ตัวนี้ต่างหากแล้วมึงก็เห็นดูอ่ะมึงดูเอาอ่ะมึงก็รู้แล้วอ่ะว่าเป็นยังไงอ่ะนะ กูไม่ได้ทำลายคณะสงฆ์แต่กูกำลังปกป้องคณะสงฆ์จากพระไม่ดี กูพยายามรักษาคณะสงฆ์ที่ดีและกูพยายามจะชูคณะสงฆ์ที่ดี กูพยายามจะชูพระภิกษุสงฆ์ที่ดี ให้พวกมึงเห็น จัดปฏิบัติธรรมหมอเสงล่าสุดสองวันเจ็ดกับแปดคนเกือบ ห้าพัน คน สองวันรวมกัน วันแรกกูนิมนต์พระอาจารย์สมทบ ปาลกโม วัดกลางบางปะมา กูนิมนต์พระที่ดีที่เป็นสุปฏิปันโนมาให้ฆราวาสญาติโยมได้เห็นได้ยินได้ฟังธรรม นี่คือตัวอย่างพระที่ดีหนึ่งรูป วันที่เจ็ดวันที่แปดกูนิมนต์พระอาจารย์สมบูรณ์ และพระอาจารย์สมบูรณ์ก็นิมนต์พระอีกหนึ่งรูปมาเป็นพระอาจารย์ที่ทรงธรรมทรงวินัยเหมือนกัน กูก็นิมนต์ท่านมาพระอาจารย์สมบูรณ์นั่นก็เป็นเนื้อนาบุญที่ดีกูให้เห็นให้ปกป้องให้รักษาพระที่ดีแบบนี้ควรแก่การเคารพต้อนรับ ควรแก่การ กระทำอัญชลีคือการไหว้ ควรแก่การให้อาสนะ คือจัดที่ไว้ต้อนรับ ควรแก่การให้ทักษิณาทาน คือให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคให้คิลานปัจจยเภสัชบริขาร ให้จตุปัจจัยทยทาน เนี่ย เป็นตัวอย่างที่กูยกชูพระดีแล้วเวลากูด่ากูด่าพระเลว เพราะกูต้องการตำหนิติติงตาทานและสมัยพุทธกาลก็สามารถทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้การตำหนิพระ แต่ไม่ได้ชี้ไปที่ตัวบุคคลและเป็นการตำหนิด้วยความ สงบงบเงียบ ทำอะไรกันกูไม่เข้าใจเลยเกิดอะไรขึ้น ถึงขั้นท้อท้ากูต่อยไปบอกว่าเวทีลุมพินีมวยลุมพินีก็ได้เดี๋ยวกูจะผ่านเวทีมวยลุมพินีเนี่ย
ไม่ผ่านครับขึ้นทางด่วนก่อน
เอาไม่ผ่านขึ้นทางด่วนอ่อนอีก กูจะได้แวะติดต่อเขาซะหน่อย ไม่ใช่ชกกับกูนะ เดี๋ยวกูต่อยกูนิมนต์เขามาชกกับจิงโจ้ เดี๋ยวกูจะติดต่อแคนการูมา จากออสเตรเลียเลย มึงเคยดูคลิปเปล่าที่คนมันชกกับจิงโจ้อ่ะ กูว่า คนนี้นี่น่าจะเหมาะเหมาะสมกับการชกกับจิงโจ้นะ ฟัดจะให้เละไปเลยกูไม่ชกด้วยนะ มันเป็นสัตบุรุษตรงไหนอะท้าคนอื่นต่อยตีอะมันไม่ใช่ทุบ โอ้ยเป็นพระนี่แหละมึงเข้าใจหรือยังว่าใครทำลายศาสนา มึงแหกหูแหกตาดูเนี่ยใครทำลายศาสนาดูเอาดูเอาดูเอาเองนะใครทำลายใครจรรโลงพิจารณาด้วยตัวเองทุกคนน่าจะรู้ดี แต่มันก็จะมีคนที่เกลียดกู แม้พระบางรูปจะทำตัวไม่ดีแค่ไหนก็ตามมันก็จะเข้าข้างเขาเพราะเขากำลังเล่นกูอยู่ อีพวกเนี่ยนะมันหนักเข้าไปอีก มึงร่วมกันในการทำลายศาสนา มึงร่วมกันในการทำลาย หลักคำสอนด้วยการเอาใครก็ไม่รู้อ่ะเป็นคนพาลอ่ะไม่ใช่บัณฑิตแล้วมึงก็ไปเข้าข้างเขาเพื่อให้คนพาลเนี่ยมาตีกูอีกทีหนึ่ง เนี่ยเรียกว่ารักมันเกิดจากเกียรติ รักเกิดจากเกียรติเป็นยังไงรู้ไหม เขาเนี่ยเกลียดกู ก็เลยไปรักพระที่ต้องการจะทำลายกู แม้ บางอย่างจะไม่เห็นด้วยกับพระรูปนั้นก็ตามแต่เพราะพระรูปนั้นทำลายกูก็เลยรักพระรูปนั้น เพราะจะได้ให้พระรูปนั้นมาทำลายกูนี่เรียกว่ารักเกิดจากเกียรติ ถูกผิดไม่สนใจเลยนะขอให้ทำลายกูได้ก็พอ แค่นั้นเลยง่ายๆ กูฟังแล้วกูแบบ เป็นพระยังไงอ่ะทำไมถึงไม่มีความสงบงบเงียบในสมณะสารูปของตน มาท้ากูต่อยอ่ะกู มหัศจรรย์ตรงที่มาท้ากูต่อยนี่แหละ คืออะไรอ่ะกูไม่เข้าใจมาท้ากูชก แล้วถ้าเจ้าคณะต่างๆจะจัดการท่าน นะนะไม่ต้องมาไม่ต้องมาว่ามาว่ามาด่ากูหรอกด่าตัวเอง ทำลายตัวเองทั้งนั้น